รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัททองสตูดิโอจำกัด
กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกอดรัด Field Trip
กอดรัดฟิลทิป
เย
วันนี้เนี่ย้แขกรับเชิญของเราอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
เป็นพิธีกร และผู้ประกาศข่าวหญิงสายฝอคนนี้มากความสามารถมากทั้งเก่งทั้งสวยนะครับ วันนี้จะควงคู่มากับหลานคนสนิทและเป็นหลานชายด้วย วันนี้นะครับ พากันมาเที่ยวติดเทรนด์ฟินอินธรรมชาติ ที่เปรมคาเฟ่ in the Garden นั่นเอง คาเฟ่ริมน้ำในสวนแคคตัสนะครับ สไตล์เม็กซิกันมีทั้งโซนห้องแอร์และโซนริมน้ำบรรยากาศดีดีแถมยังมีกิจกรรมให้ทำมากมายทั้งช้อปปิ้งต้นไม้ ถ่ายรูปชิลๆโอ้โห วันเดียวก็เที่ยวได้ครับ
วิธีการเดินทางมาที่นี่นะคะขับรถมาทางเส้นรังสิตปทุมธานีเลี้ยวขวาตรงสามแยกวัดเสด็จร้านก็จะอยู่ขวามือเลยนะคะ
นี่โอเคไหม
เอ้ยไปไหนลูก
วัยรุ่นไหม
อย่าเข้าไปใกล้ไปไหนลูก
ไอ้อย่างนี้ดีไหม
โทษนะคะวันนี้เรามาถ่ายรายการนะคะ
โอ๊ยตายแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับนี
สวัสดีค่ะ
่ เชิญเลยฮะ
นี่หลานชายพามาด้วยน้องมาโก้
น้องมาโก้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะเป็นพี่ก็พอ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือพี่นีน่ากับหลานชายสุดรักนะครับ น้องมาโก้
ค่ะค่ะ
นี่คือเป็นหลานชายที่สนิทกันมากเลยเหรอคะ
ก็สนิทอะค่ะเขาก็โตมากับหน้าค่ะอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันเลย
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันเลย
ใช่ค่ะใช่
น้าได้เลี้ยงเราไหมตอนเล็กๆ
เลี้ยงทุกคนครับทุกคนเลี้ยงผม แล้วน้าก็เลี้ยงทุกคนเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ ก็คือที่บ้านอยู่รวมกันหมดเลยก็โตอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ
ครับ ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่ว่างั้นเถอะ
ครอบครัวใหญ่มี10 กว่าคน
ดังนั้นเหมาะเลยที่เราพามาเที่ยวที่นี่ภายในวันนี้ เพราะว่าวันนี้เราพามาเที่ยวแบบเที่ยวติดเทรนด์ฟินอินธรรมชาติที่นี่เลยที่เปรมคาเฟ่
ค่ะ
in the Garden นั่นเอง แต่มีคนหนึ่งที่จะมาอธิบายเราว่ามีกิจกรรมและมีโซนไหนบ้าง
ค่ะ
เชิญพี่ไม้เลยครับ
พี่ไม้เป็นใครคะพี่ไม้
พี่เจ้าของที่นี่ครับผม
โอ้
โอ้สวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
หลับหลบดิ
พี่ไม้เล่าที่มาที่ไปของที่นี่หน่อยครับว่ามาเริ่มได้ยังไง
ครับเริ่มต้นคือจริงๆอ่ะเป็นที่เดิมของบ้านเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมีอาชีพออกแบบจัดสวนอยู่เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อเรามีอาชีพด้านนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
มีพื้นที่ประมาณนี้แล้วน่าที่จะเปิดเป็นคาเฟ่
ครับ อันนี้ไม่ประมาณนะครับมีพื้นที่ขนาด
ครับ
มันเยอะ
นี้ครับ
ก็เลยแบบจัดสวนในความเป็นตัวตนสไตล์เรา
มากอะค่ะ
ที่นี่มีกี่โซนครับพี่ไม้
ที่นี่มีอยู่4โซนครับพี่มิกครับก็คือ1ก็คือโซนคาเฟ่ที่เรายืนกันอยู่นี่แหละครับ
ครับ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่
ครับโซน2เป็นโซนตกแต่งร้านบ้านและสวนนะครับ โซน 3 เป็นโซน ช็อปขายต้นกระบองเพชรต่างๆนะครับและโซน 4 ซึ่งเป็นไฮไลท์คือโซนริมน้ำนะครับ
นี่น่ารักอ่ะ
ก็เป็นแบบ
อะไร
อะไรคะเนี่ย
ที่นั่งนะฮะเป็นเกี้ยครับไว้แบบวางของเป็นแบบเป็น prop นะฮะบรรยากาศ
เหมือนเวลานั่งกินข้าว
ใช่ครับนั่งทานน้ำวันนี้ผมมีกิจกรรมเฉพาะก็คือเป็นเรื่องของการจัดสวนกระถางกระบองเพชรนะครับพี่
ครับ
อุ้ย
จะให้พี่ได้มีโอกาสได้จัดกัน
ค่ะ
ตรงไหน
ข้างหน้าเลยดีกว่าครับผม
เฮ้ยมาดิ
อุ้ยเขาชอบต้นไม้มากเลย
วันนี้ก็เป็นการจัดสวนกระถางกระบองเพชรนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกก็คือจะต้องเลือกกระถาง
ตาถึงก็อย่างนี้แหละลูกเอ้ย
เลือกฟอร์มก่อนผมเอาบอกกันเลือกฟอร์มต้องสูงๆก่อนแล้วอาจจะเช่นนะฮะ
โทษนะคะ เอาไปทำอะไรคะ
เป็นองค์ประกอบของอาจจะแทนด้วยหินแบบนี้ครับแล้วก็มีเส้นตั้งหน่อยให้มันรับกันนะครับสองคือแล้วมีระดับรองลงมานิดนึงมี3 step แบบนี้นะครับลองดูอย่างที่เราชอบเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่ๆลองทำกันดูแล้วกัน
อันนี้แพง
ครับ
นะครับใส่ดินผสมก่อนเลยครับพี่
ดินผสม
ครับใช่ครับเป็นดินกระบอกเพชรโดยเฉพาะนะครับ
ช่วยถามว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วเขาอยากจะมาจัดอะไรแบบนี้มีกิจกรรมแบบนี้ให้ไหมคะ
เราก็จะจัดกิจกรรมในบางคอร์สก็จะมีเหมือนกันนะครับครับผมเราตามโอกาสนะครับ
พี่ไม้ขาเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยอยากรู้เลยค่ะว่าที่ร้านแห่งนี้ค่ะเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ครับผม ร้านเราเนี่ยเปิดตลอดทุกวัน7วันเลยนะฮะ
โอ้
วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด 8:30 นครับถึง 6 โมงเย็น
ค่ะ นี่สวยมากเลย
นี่ หนูเล็กทำเองเหรอ
ใช่ไง
แล้วทำไมเสียงสูงทำไม
เผื่อพี่ไม่เชื่อ
และแน่นอนที่สุดนะครับวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกเช่นเคยครับเพียงคุณผู้ชมนะครับถ่ายภาพขณะดูรายการกอดรัด Field Trips ของเราในเทปนี้นะแล้วโพสต์และแชร์ภาพลงมาใต้คอมเมนต์นะครับ Facebook Anne Channel ภาพไหนโดนใจทีมงานมากที่สุดรับเป็น gift voucher จากร้านนี้ไปเลยครับ Prem Café in the Garden จำนวน 5 รางวัล
โอ้ได้เยอะเลยนะคะอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะมาดูกันนะคะว่าน้านีน่าเนี่ยทำยังไงถึงได้เป็นไอดอลรุ่นใหญ่จนได้ใจวัยรุ่นอย่างน้องมาโก้นะคะกับช่วงจริงหรือไม่จริงค่ะ
จริงหรือไม่จริง แอปเด็กกระชากวัยเพราะอยากได้ใจหลานรัก
ซ้ายขวาเต็มที่
กอดรัด Field Trip